ล่าสุดครับคุณผู้ฟัง ข่าวลือที่กลายเป็นจริงอย่างนายพลคนสนิทของฮุนเซนนายพลสไรดึกโดนสอยร่วงกลางสนามรบ ต่อได้สถานการณ์ตึงเครียดที่ปราสาทตาเมือนนมที่ทหารไทยเรายังคุมพื้นที่อยู่ และยังมีละครฉากใหญ่ที่เขมรลงทุนจัดฉากเผาร้านตัวเองเพื่อใส่ร้ายป้ายสีเราให้นักข่าวต่างชาติดู ต่อกันที่เหตุการณ์หลังศาลสั่งปลดนายกซึ่งเรื่องนี้มันเกี่ยวพันกับเขมรเต็มๆ
ขอเริ่มเรื่องที่นายพลใหญ่ของเขาเสียชีวิตนี่แหละค่ะ ตอนแรกก็ได้ยินแต่ข่าวลือ
เรื่องนี้ต้องบอกว่าเป็นข่าวใหญ่ทีเดียว เพราะนายพลสไรดึกมีอิทธิพลกับกองทัพเขมรมากเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม ปี สองห้าหกแปด มีการยืนยันจากแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้อย่างเพจกองทัพบกทันกระแส ซึ่งอ้างอิงข้อมูลมาจากกองทัพภาคที่สองของเราว่านายพลระดับบิ๊กของเขมรเสียชีวิตในสนามรบถึงสองนายเลยทีเดียว
สองนายเลยเหรอ คนสำคัญสำคัญทั้งนั้นเลยสิ
ใช่แล้วครับ คนแรกคือพลตรีดวงซ้อมเนียง รองผู้บัญชาการกองพลสนับสนุนที่สาม แต่อีกคนนี่แหละคือเป้าหมายหลัก เขาคือพลโทสไรดึก รองผู้บัญชาการทหารบก และเป็นผู้บัญชาการกองพลสนับสนุนที่สามของเขมร คนนี้ไม่ใช่แค่นายพลธรรมดาธรรมดานะ แต่เป็นถึงขุนศึกคู่ใจของฮุนเซนเลยทีเดียว สนิทกันชนิดที่ว่าร่วมรบเคียงบ่าเคียงไหล่กันมาตั้งแต่อดีตพลโทสไรดึกเป็นอดีตเขมรแดงเก่าที่ช่ำชองพื้นที่ชายแดนแถบพนมดงรักมานานกว่า สามสิบ ปี เขาคือตัวหลักในการปะทะที่เขาพระวิหารเมื่อปี สองห้าห้าสี่ เรียกว่ารู้ทุกซอกทุกมุมเหมือนสวนหลังบ้านตัวเองเลยล่ะ และที่สำคัญเขาคือคนที่ฮุนเซนไว้ใจให้มาคุมกำลังหลักในพื้นที่ขัดแย้ง แถมยังเคยเป็นตัวแทนมาเจรจากับฝ่ายไทยเพื่อลดความตึงเครียดที่ช่องบกด้วยนะ การสูญเสียคนระดับนี้ไปก็เหมือนโดนตัดแขนตัดขาเลยทีเดียว
แล้วเขามีอิทธิพลต่อทหารและคนเขมรมากแค่ไหนคะ
ในหมู่ทหารเขาคือวีรบุรุษสงคราม คือผู้บัญชาการที่เก๋าเกมและเชี่ยวชาญพื้นที่ที่สุดคนหนึ่ง การที่เขายืนอยู่แนวหน้ามันสร้างขวัญและกำลังใจให้ทหารชั้นผู้น้อยได้อย่างมหาศาลเลยล่ะ ส่วนกับชาวบ้านทั่วไป ชื่อของเขาก็เป็นสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่งในการต่อสู้กับไทย การเสียชีวิตของเขาจึงเป็นเรื่องที่กระทบกระเทือนจิตใจทหารเขมรอย่างรุนแรงแน่นอน
แล้วสาเหตุการเสียชีวิตล่ะคะ มีการยืนยันชัดเจนไหมว่าเป็นเพราะอะไร
ตามข้อมูลบอกว่าพลโทสไรดึกเสียชีวิตขณะกำลังไปตรวจแนวรบ แล้วก็แจ็คพอตพอดี เจอกับเครื่องบิน เอฟ สิบหก ของกองทัพอากาศไทยเราย่อนคายลงมาพอดิบพอดี เรียกว่าเป็นการปฏิบัติการโจมตีทางอากาศที่แม่นยำ และส่งผลกระทบอย่างใหญ่หลวงต่อโครงสร้างการบังคับบัญชาของเขมรเลยทีเดียว
แบบนี้ทางเขมรก็ต้องเสียหน้าอย่างแรงเลยสิ แล้วฮุนเซนเขาจัดการกับข่าวนี้ยังไงคะ
ก็ตามสไตล์เลยครับ ฮุนเซนกลัวเสียหน้ามากเลยสั่งปิดข่าวนี้อย่างเงียบกริบ ในช่วงแรกที่ข่าวเริ่มออกมา กระทรวงกลาโหมของเขมรออกมาปฏิเสธพลวันเลยนะ บอกว่าไม่เป็นจริง แต่ที่มันตลกก็คือตั้งแต่ปลายเดือนกรกฎาคมเป็นต้นมา ก็ไม่มีใครเห็นพลโทสไรดึก ปรากฏตัวต่อสาธารณะอีกเลย สุดท้ายก็ต้องแอบไปจัดงานศพกันแบบลับๆ ปกปิดไม่ให้ทหารตัวเองรู้ เพราะกลัวว่าจะเสียขวัญกำลังใจกันหมด นี่แหละ การกระทำของผู้นำที่ห่วงหน้าตาตัวเองมากกว่าเกียรติของลูกน้องคนสนิทที่ตายในสนามรบ
สรุปก็คือนายพลคนสำคัญของเขาโดนกองทัพไทยเราสอยร่วงไปถึงสองคน แต่ฮุนเซนก็ยังปิดความไว้ตามระเบียบนะคะ
ถูกต้องเลย มาต่อกันที่ปราสาทตาเมือนธม เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในช่วงบ่ายสองโมงสิบนาทีของวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม ขณะที่ทหารไทยเรากำลังปฏิบัติภารกิจขึงรวดน้ำหีบเพลิง เพื่อแสดงอาณาเขตและรักษาความปลอดภัยบริเวณทางขึ้นปราสาทตาเมือนธม จู่ๆ ก็มีทหารเขมรกลุ่มหนึ่งเข้ามาป่วน มาทำทีเป็นโวยวาย ถ่ายคลิปวิดีโอไปโพสต์ในกลุ่ม Telegram ของพวกเขา แล้วก็พร่ำบ่นเป็นภาษาเขมรใจความว่า ดูสิ ทหารไทยมาล้อมรวดหนามปราสาทตาเมือนทมที่เป็นของเรา ทหารเขมรต้องอยู่นอกรั้ว ส่วนทหารไทยอยู่ข้างใน นี่หมายความว่าทหารไทยควบคุมปราสาทได้อย่างสมบูรณ์แล้ว คือพยายามจะสร้างเรื่องเล่าว่าเราไปรุกราน
ทหารไทยเรานิ่งมากไม่ได้ไปตอบโต้อะไรเลย ก้มหน้าก้มตาทำงานของเราต่อไป แถมยังมีชวนทหารเขมรพวกนั้นด้วยนะว่า ไหนๆก็มาถ่ายคลิปแล้วอย่ายืนดูเฉยๆ มาช่วยกันขึงรั้วสิ แต่พวกนั้นก็ไม่กล้าทำอะไรหรอก ได้แต่ยืนมองตาปริบๆทำตัวเป็นไทยมุงอยู่ข้างๆนั่นแหละ ภาพที่ออกมามันชัดเจนมากเลยว่า ใครกันแน่ที่คุมพื้นที่อยู่ ทหารไทยเราทำงานอย่างใจเย็นอยู่บนปราสาท ส่วนทหารเขมรทำได้แค่ยืนโวยวายอยู่นอกรั้วที่ทหารไทยเรากำลังสร้างขึ้นมา มันเป็นการตอกย้ำสถานะผู้ควบคุมพื้นที่โดยสมบูรณ์ของฝ่ายไทย หลังจากที่เราได้เข้ายึดครองพื้นที่พิพาทตรงนี้ได้สำเร็จ ตั้งแต่การปะทะกันช่วงปลายเดือนกรกฎาคมแล้ว
การขึงรั้วลวดหนามนี่ถือเป็นการแสดงจุดยืนที่ชัดเจนมากเลยนะคะ
ชัดเจนที่สุดเลยเพราะก่อนหน้านี้ฮุนเซนเคยขู่เอาไว้เองว่า ถ้าไทยสร้างรั้วล้อมรอบปราสาทตาเมือนธม สถานการณ์จะบานปลาย แต่วันนี้ทหารไทยเราก็ทำให้เห็นแล้วว่าเราไม่กลัวคำขู่ และเราพร้อมที่จะสร้างข้อเท็จจริงในพื้นที่เพื่อยืนยันอธิปไตยของเรา การกระทำของทหารเขมรที่ได้แต่ถ่ายคลิปแล้วก็บ่นไปเรื่อย มันก็เหมือนการยอมรับความพ่ายแพ้ไปโดยปริยายแล้วนั่นแหละ
เห็นว่ามีละครจัดฉากเผาร้านด้วยนี่คะ
โอ้ยเรื่องนี้ต้องบอกว่าเป็นการแสดงที่ลงทุนสูงแต่ฝีมือห่วยแตกมาก เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม ปี สองห้าหกแปด เหมือนกัน ทางการเขมรนำโดยนายเฮงรัตนา ผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดเขมรหรือ ซี เอ็ม เอ ซี พร้อมด้วยผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรมีชัยของเขา ได้พานักข่าวจากหลายประเทศเลยนะ มีทั้งจีน สิงคโปร์ อินโดนีเซีย มาเลเซีย เวียดนาม ไปดูร้านค้าแห่งหนึ่งที่ถูกไฟไหม้ และก็เปล่าประกาศว่าเนี่ยฝีมือทหารไผ่ยิงปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตร เข้ามาใส่ร้านค้าประชาชนผู้บริสุทธิ์
อื้อหือ
ความจริงก็คือมันเป็นการจัดฉากที่ดูไม่เนียนอย่างแรง ใครที่พอมีความรู้หน่อยไปดูที่เกิดเหตุก็รู้แล้วว่าโกหกทั้งเพ อย่างแรกเลยถ้าโดนปืนใหญ่จริง มันต้องมีหลุมระเบิดขนาดใหญ่ ผนังอาคารต้องพัง หลังคาต้องถล่ม แต่นี่ไม่มีเลย สภาพความเสียหายที่เห็นมันมีแค่คราบเขม่าวควันที่เกิดจากไฟที่ไหม้จากข้างในออกมาข้างนอก ชัดเจนว่าเป็นการวางเพลิง และที่เด็ดที่สุดคืออะไรทราบไหม ในร้านที่เขาอ้างว่าโดนปืนใหญ่ถล่มจนวอดวายเนี่ย ดันมีป้าย คิว อาร์ code ตั้งอยู่ ซึ่งป้ายนั้นยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์ ไม่ได้ถูกไฟไหม้ไปด้วยเลยแม้แต่น้อย คือลงทุนเผาร้านได้แต่ลืมเก็บป้าย คิว อาร์ code มันเป็นหลักฐานมัดตัวเองชัดๆ ว่านี่คือละครฉากใหญ่ที่จัดขึ้นเพื่อใส่ร้ายประเทศไทยโดยเฉพาะ
สุดจริง ๆ ค่ะ
ยังไม่จบง่ายๆนะเฮงรัตนาคนเดิมนี่แหละ พานักข่าวไปที่ทุ่งนาแล้วก็ชี้บอกว่า ตรงนี้โดยทหารไทยโจมตีด้วยระเบิดแรงสูง แถมยังใช้ระเบิดควันพิษอีกต่างหาก จากนั้นก็พาไปอีกหมู่บ้านหนึ่ง และก็โม้ต่อว่าเครื่องบินขับไล่ F สิบหก ของไทย มาทิ้งระเบิด เอ็ม เค แปดสิบสี่ ใส่บ้านเรือนประชาชน ซึ่งกองทัพไทยเราก็ออกมาปฏิเสธทันควันเลยว่า ภาพที่เขมรเอามาโชว์น่ะมันเป็นระเบิดเก่าสมัยสงครามเวียดนามไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเราเลย
ดูเหมือนว่านายเฮงรัตนากับหน่วยงาน ซี เอ็ม เอ ซี ของเขาเนี่ยจะได้ไม่ได้แค่ทำหน้าที่เก็บกู้ระเบิดเท่านั้น แต่ทำหน้าที่เป็นกระบอกเสียงโฆษณาชวนเชื่อให้รัฐบาลเขมรด้วย
ถูกต้องเลยครับ พวกเขาใช้ความน่าเชื่อถือขององค์กรด้านมนุษยธรรม มาเป็นเครื่องมือในการทำสงครามข่าวสาร พอเรากล่าวหาว่าเขาลอบวางทุ่นระเบิดเขาก็จะให้ ซี เอ็ม เอ ซี ออกมาตอบโต้เขมรเขาคงหมดมุกแล้วล่ะครับ และล่าสุดทางผู้บังคับบัญชาระดับสูงของกองทัพบิ๊กเล็กก็ได้อนุมัติตามกฎการใช้กำลัง หรือ อาร์ โอ อี ให้แม่ทัพภาคที่สองมีอำนาจสั่งการได้เลยว่า หากตรวจพบทหารเขมรล้ำแดนเข้ามา หรือกำลังวางทุ่นระเบิด ทหารไทยสามารถยิงได้ทันที
ค่ะ
การกระทำของเขมรมันถือว่าเป็นการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงอย่างชัดเจน การลักลอบเข้ามาวางทุ่นระเบิดมันก็คือการใช้อาวุธโจมตีเราก่อนดีๆนี่เอง ดังนั้นการที่เราจะยิงเพื่อป้องกันตัวจึงเป็นสิทธิอันชอบธรรม และไม่ใช่การละเมิดข้อตกลงหยุดยิงแต่อย่างใดเพราะฝ่ายที่ละเมิดก่อนคือทหารเขมรที่ทำให้ทหารของเราต้องบาดเจ็บขาขาดไปหลายนาย ทีนี้มาถึงเรื่องการเมืองในบ้านเราบ้าง ในวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมศาลรัฐธรรมนูญของไทยได้มีคำวินิจฉัยให้นายกรัฐมนตรีหญิงของเราในขณะนั้นพ้นจากตำแหน่งด้วยข้อหาผิดจรรยาบรรณร้ายแรง
ซึ่งข้อหานั้นก็มาจากการที่คลิปเสียงสนทนากับฮุนเซนรั่วไหลออกมาใช่ไหม
ถูกต้องครับ เป็นคลิปเสียงที่นายกของเราคุยโทรศัพท์กับฮุนเซนเมื่อเดือนมิถุนายน พอคลิปนี้หลุดออกมาไม่กี่สัปดาห์ก่อนการปะทะใหญ่จะเกิดขึ้น ก็ต้องบอกว่าหมัดนี้ที่อังเคิลฮุนเซนมอบให้หลานอิง ถือเป็นหมัดน็อกทีเดียวครับ
แล้วคิดว่าทางเขมรมองสถานการณ์นี้ยังไงคะ
พวกเขาอาจมองว่านี่คือโอกาสทางยุทธศาสตร์ เมื่อเห็นว่ารัฐบาลไทยกำลังหัวหมุน ไร้ผู้นำ ขาดสมาธิและแตกแยกกันภายใน ฮุนเซนก็เลยฉวยโอกาสนี้ยกระดับความรุนแรงที่ชายแดนทันที พอเขาคำนวณแล้วว่ากรุงเทพกำลังง่วนอยู่กับปัญหาของตัวเอง คงไม่มีกระจิตกระใจจะมาตอบโต้อย่างเป็นเอกภาพได้ ดังนั้นวิกฤตการเมืองในไทยจึงไม่ใช่แค่เรื่องบังเอิญที่เกิดขึ้นพร้อมกัน แต่มันเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาโดยตรงที่ทำให้เขมรกล้าเปิดศึกกับเราในจังหวะเวลานี้
แล้วทีนี้พอการเมืองไทย
เปลี่ยนขั้วมันจะทำให้สถานการณ์ดีขึ้นหรือแย่ลงกันแน่คะ
นี่เป็นคำถามที่น่าคิดมากครับ ตอนนี้แคนดิเดตนายกคนใหม่ที่ดูเหมือนจะมาแรงก็คือคุณอนุทินชาญวีรกูล ซึ่งแกประกาศนโยบายชัดเจนว่าต้องการคืนความสงบสุข และจะใช้แนวทางการเจรจากับประเทศเพื่อนบ้าน แกมองว่าปัญหาที่เกิดขึ้นมันเหมือนเส้นผมบังภูเขา ถ้าเปลี่ยนกลุ่มคนเจรจาก็อาจจะแก้ไขได้ แต่ในขณะเดียวกันกองทัพก็ประกาศจุดยืนชัดเจนเหมือนกันพลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกออกมายืนยันเลยว่า การเปลี่ยนนายกเปลี่ยนรัฐบาลไม่ส่งผลกระทบต่อการดูแลชายแดน เพราะกองทัพเป็นหน่วยปฏิบัติ ไม่ได้เกี่ยวข้องกับงานบริหาร การทำงานจะดำเนินต่อไปตามสายการบังคับบัญชาทางทหารไม่ว่าใครจะมาเป็นรัฐบาลก็ตาม นี่ก็แสดงให้เห็นว่ากองทัพพร้อมที่จะปฏิบัติหน้าที่ปกป้องอธิปไตยอย่างเต็มที่ โดยไม่สนว่าฝ่ายการเมืองจะว่ายังไง
ค่ะ
มาต่อกันที่อีกเรื่องต้องเรียกว่ากรรมตามสนอง คุณเซนเป็นคนเริ่มความขัดแย้ง ปลุกกระแสชาตินิยม หลอกลวงให้แรงงานชาวเขมรในไทยกว่า ห้าแสน คนแห่เดินทางกลับประเทศ โดยอ้างว่าให้กลับไปช่วยชาติรบ หรือหลอกว่ามีงานดีๆรออยู่ที่บ้าน ซึ่งการอพยพกลับไปของแรงงานจำนวนมากที่ก็สร้างปัญหาขาดแคลนแรงงาน ให้ภาคอุตสาหกรรมและเกษตรกรรมของไทยอย่างหนักเหมือนกันนะ ประเมินกันว่าอาจจะสร้างความเสียหายให้เศรษฐกิจไทยได้ถึงเดือนละกว่า สามหมื่นสองพันห้าร้อย ล้านบาทเลยทีเดียว
ค่ะ
พวกเขาเจอกับความว่างเปล่า ไม่มีงานทำ ไม่มีรายได้ คำสัญญาของฮุนเซนเป็นแค่ลมปาก สุดท้ายพวกเขาก็ต้องเผชิญกับความอดอยากอย่างรุนแรง จนถึงขั้นที่ว่าสินค้าอุปโภคบริโภคพื้นฐานที่สุด อย่างนมข้นจืด กะทิ พริกแห้ง ซีอิ๊ว วุ้นเส้น หรือแม้แต่ลูกชิ้นหมู กลายเป็นของหายาก ต้องมีการลักลอบค้นฝั่งไทยข้ามไปเป็นจำนวนมหาศาล
แล้วฮุนเซนตกที่นั่งลำบากกับเรื่องนี้ยังไงคะ
ลำบากอย่างที่สุดเลย เพราะตอนนี้เขากำลังสร้างระเบิดเวลาลูกใหญ่ไว้ในประเทศตัวเอง เขาเป็นคนดึงคนเกือบครึ่งล้านคนที่เคยมีงานทำ มีเงินส่งกลับบ้าน ให้กลับมาตกงานและอดอยาก เศรษฐกิจของเขมรไม่มีทางรองรับคนว่างงานจำนวนมหาศาลขนาดนี้ได้ในทันที หลักฐานที่ชัดที่สุดก็คือ ตอนนี้มีแรงงานเขมรจำนวนมากยอมจ่ายเงินให้นายหน้าคนละถึง หกพัน บาท เพื่อลักลอบข้ามแดนอย่างผิดกฎหมายกลับเข้ามาทำงานในประเทศไทยอีกครั้ง เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่กองกำลังบูรพาเพิ่งจับกุมแรงงานเขมรแปดคนที่ลอบเข้ามาแถวอรัญประเทศได้ พวกเขาสารภาพว่าที่ต้องเสี่ยงกลับมาเพราะอยู่ที่บ้านแล้วมันโหยหิวจนทนไม่ไหว
เท่ากับว่าฮุนเซนพยายามจะใช้แรงงานเป็นเครื่องมือต่อรองทางเศรษฐกิจกับไทย แต่สุดท้ายมันกลับย้อนมาทำร้ายตัวเอง
ถูกต้อง เขาสร้างความไม่พอใจให้กับคนในชาติกลุ่มใหญ่ที่กำลังเดือดร้อนอย่างแสนสาหัส ความเจ็บปวดจากความอดอยากมันรุนแรงกว่ากระแสชาตินิยมที่เขาพยายามปลุกปั่นขึ้นมาเยอะ นี่อาจจะเป็นการคำนวณที่ผิดพลาดครั้งใหญ่ที่สุดของฮุนเซนในเกมการเมืองครั้งนี้เลยก็ว่าได้ เพราะสุดท้ายแล้วคนที่เดือดร้อนที่สุด ก็คือประชาชนชาวเขมรเองที่ต้องมาตกระกำลำบากเพราะการตัดสินใจของผู้นำที่ไม่เคยเห็นหัวพวกเขานั่นเอง กดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งช่องเราเพื่อไม่พลาดข่าวต่อไป เราสองคนทันและมินสวัสดีครับ